แบ็กซ้าย
แล้ว
อ่ะ ยังไงบ้างเซียนสามคนที่
อืม
list มา
แบ็กซ้ายเนี่ยครับสามคนที่พูดคุยกันแหละ คือ เราก็มองไปที่แบ็กของบุรีรัมย์เนาะ
อืม
สารักไหประโคน แล้วก็ทางด้าน พี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน
อืม
ซึ่งน่าสนใจว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะยอมปล่อยไหม
อืม
ในส่วนของฟีฟ่าเดย์เนี่ยเขาผมว่าเขาปล่อยได้อยู่แล้วแหละ
อ่า อืมอืม
มีปัญหาเรื่องโปรแกรมใกล้เคียงเล็กน้อยๆไม่ได้ทับซ้อนแต่ว่าถ้าสมมุติเรามองยาวไปจนถึงตอนเดือนธันวาคมเนี่ย
อืมอืม ก็มี
บุรีรัมย์มีโปรแกรมแข่ง
สามเกม
ครับ
ฉะนั้นอาจจะมีปัญหากับการติดมาชุดนี้แล้วต่อยอดสู่ชุดหน้า
อืม
จะมีปัญหาไหมในเมื่อถ้าเอามาแล้วอาเซียนคัพอาจจะได้เล่นยาก หรืออิชิไปขอ อ่า ทางบุรีรัมย์
ครับ
ขอ อ่า พีสักคนได้ไหมอ่า พี่อุ้มพี่อุ้ม
อ่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยสองคนนี้ยังดีอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งเดียวกัน
อ่า ใช่แล้วบอก
หลังๆธีราทรมาเล่นกลางแต่ว่าสมมุติว่าอ่ะขอพี่มา
อ่า ก็ได้
ธีราทรไปเล่นซ้ายได้ไหม
เพราะว่าบุรีรัมย์เขามีเขาสิทธิ์อยู่แล้ว เขากลับมาแล้วกรันเขาสิทธิ์ที่มายืนกลาง
อืม
ทาบินาสอีกคนหนึ่ง
อืม
ที่ก็เล่นได้ฉะนั้น
เล่นได้หมดอะทอนบินาส
ถ้าบอกว่า เอ้ย เทียทอนเดี๋ยวค่อยเล่นเอเชียนคัพปีหน้า
อืม
ศศลักษณ์มาช่วยได้ไหม
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่บอกที่เลือกมาคือเควินเนี่ย คือเควินเขาบอกโอเค คือตอน เอ ซี แอล ที่เตะที่ บี จี
ครับ
นักข่าวไปถามมา แล้วเราก็ลงข่าวไปแล้วที่เราเห็นกันในไทยสปอร์ตนะครับ
อืม
คือนักข่าวถามว่าเควินอยาก comeback ทีมชาติไหมเควินบอกโอเค อ่ะ ก็คือโอเคสั้นๆเราก็มันเป็นช่วงของการแถลงข่าวจะเสร็จแล้วไง เลยถามแทรกขึ้นไป เขาโอเคมาปุ๊บ ก็ผมก็มีโอกาสที่จะเรียกมาได้แต่ว่า เฮ้ย เราถ้าเราไปมองในมุมของการที่เควินเคยถอนทีมชาติไป
อืม
เจ็ดครั้งล่ะ อ่ะ ผมไม่รู้ว่าสาเหตุจะเป็นเพราะอะไรกันแน่จะเจ็บหรือจะอะไรยังไง แต่ที่เควินเคยถอนไปเจ็ดครั้ง อิชิเองจะให้โอกาสเควินเลยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถาม
อืม เพราะว่าชุดก่อนอันนี้ก็ไม่ได้ติดมาเลย
ใช่ ใช่ ซึ่งเควินเองเขาก็โพสต์เป็นเครื่องหมายเหมือนสงสัยอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าคราวแล้วนะที่ในชุดชุดคิงคัพ
อ่าคราวที่แล้ว ใช่ ซึ่ง
ว่าทำไมไม่ติด
ซึ่งแน่นอนเควินถ้า ถ้าไม่ติดมาอีกหนึ่งตัวจะมีใคร อ่า เจมส์ได้ไหมของราชบุรีอ่ะเป็นทางอภิสิทธิ์โสรดาได้ไหม
อืม ครับ
อ่าแต่ราชบุรีก็มีหนึ่งเกมที่เล่นธันวาคม มันก็ต้องเฟ้นหา หรือจะไปเอาถึงขนาดขั้นแบบพวกธนิสรไพบูลย์กิจเจริญเลย
อืม
ที่เคยมีโผล่มาใน ห้าสิบเอ็ด รายชื่อของ Kings Cup เลยไหม
ครับ
เออบรรดานักเตะพวกนั้นเลยไหมที่ที่ที่ติดมาแต่ว่าคุณภาพล่ะ คุณภาพมันก็อาจจะไกลไปไหมกับการที่จะเอามาติดทีมชาติในตอนนี้
อืม
คือไม่ได้บอกไม่เก่งนะครับ แต่ก็ต้องพยายามเลือกตัวที่มันดีสุดมา
ใช่ครับ
จริงไหมในมุมผมนะเพราะว่า
แล้วจริงๆตำแหน่งแบ็กซ้ายเราเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ขุมกำลังค่อนข้างแน่นนะ
ใช่ใช่
อยู่ที่ว่าปัญหาในอนาคตเนี่ยมองในระยะยาวว่าเควินสุดท้ายเนี่ยจะกลับมาเล่นให้ทีมชาติไทยไหม
อืม
ซึ่งตอนนี้แนวโน้มค่อนข้างดีแหละที่เขาตอบโอเคกับเราด้วย แล้วก็ทางล่าสุดในโผคิงซับเนี่ยก็อยู่ในรายชื่อ
อ่า อืม
ห้าสิบเอ็ด คนด้วย
ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อืม
กำลังพีคกำลังห้าวนะเควินผมผมมาชอบพี่เขาอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่อยู่การท่าเรืออยู่ด้วยกัน เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่ฟิตแล้วก็เป็นคนที่มีวินัยเหมือนกันเก่ง
เขาเก่ง เขาเก่ง
คือผมว่าพรสวรรค์เขานำเลย และพรแสวงตอนหลังๆเขามานะครับคืออย่างที่เคยบอกไปหลายครั้งแล้วโค้ชอ้นคุยนะครับกับนักเตะบางคนว่าเฮ้ยถ้ามาสายปรับเงินนะ
อืม ครับ
ทุกคนปรับตัวหมดนะครับแล้วเควินสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยให้การท่าเรือเราจะเห็นในช่วงหลังเนี่ยจังหวะเล่น
อืม
overlap อะไรเขาดีหมดนะครับและการสื่อสาร ถ้าเขามาติดจริงๆเนี่ยการสื่อสารเขายิ่งง่ายเลยนะครับมีลูกครึ่งเยอะใช่ปะ
ใช่ครับ
ไทยชุดเนี้ยนะครับ
แล้วยิ่งอนาคตนะครับสมมติแผงหลังเราวางกันไว้นะขวาเป็นมิเกลสัน
อืม
ตรงกลางของคนเป็นโจนาธานกับเอเลียส
เอเลียสโจทาน
ซ้ายเป็นเควินเนี่ยสื่อสารกันง่ายเลย
โอ้โห ใช่อังกฤษล้วนๆสบายๆซึ่งก็น่าสนใจกับมุมของทางเควินดีรมรัมย์
ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ